เอาละครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทุกคนนะครับลองเติมสปินกัน ซึ่งก็ผมได้คัดลอกลิงก์ไว้แล้วนะสำหรับใครที่อยากเติมสปินกับผมสามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจได้เลยนะครับผม นี่เราเอาลิงก์อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ใส่จำนวนเข้าไปครับผม ปั๊บ เดี๋ยวผมเอาประมาณ500สปินก่อนนะครับผม ไม่ต้องกลัวโดนโกงนะ submit เข้าไป จะไประบบ run เลยนะครับ run เลยนะ โอเค run เลย พอ run เสร็จแล้วปุ๊บออกมานะครับผม เข้าเกมกัน รอดูนิ่งๆสักแป๊บหนึ่งว่ามันจะเข้า ผู้นำเหล่าผีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างกันนะเหล่าผีนำจิตวิญญาณแห่งชัยชนะมาให้เธอแล้ว <laughs> เมื่อกี้นึกว่ามันจะมีการเชิญเพื่อนเข้ามานะครับ คือปกติมันจะมีการเชิญเพื่อนเด้งขึ้นมาจากข้างบนนั่นไงเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับคุณได้รับ120สปิน2อันแล้วนะครับผม120สปินนั่นไง3อันแล้ว120สปิน4อันแล้วนะครับผม120สปิน5อันโอเคเดี๋ยวผมกดเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับผมเอาใหม่เอาใหม่มา เดี๋ยวผมกดเข้าเกมเลยนะกันนะครับ เข้าใหม่นะเข้าใหม่ คือไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงนะครับผมได้รับแน่นอน ที่แฟนเพจของผมนะครับก็คือ Moy Sixsax เดี๋ยวใครยังไงผมจะบอกรายละเอียดให้ฟังว่าใครที่เคยเติมมาแล้วนะครับผมจะไม่สามารถเติมได้อีกนะ1 2 3 4 5ก็โอเคนี่ครับผมเข้ามาแล้วครับคนแรก120สปินนะได้120สปินบวกเข้าไปอีกนะครับผม120สปินก็บวกเข้าไปอีกนะครับผม ไม่ต้องกลัวโดนเกรียนโดนโกงแน่นอนเพราะว่า ผมทำให้ดูสดๆเลยว่ามันทำได้จริงนะทำอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเติมให้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งผมก็ ถ้าคนที่ติดตามผมอยู่แล้วก็จะรู้นะครับว่าเติมได้จริงนะครับเติมได้จริงใช่ แต่มันจะมีการจำกัดอยู่นะครับผมมันจะมีการจำกัด1บัญชีต่อ100ครั้งนะครับ1การเชิญเพื่อนเท่ากับ1ครั้งใครที่เคยเติมมาเต็มแล้วจากร้านอื่นก็ไม่สามารถเติมได้นะครับผมต้องเติมในเกมอย่างเดียว นี่ครับผมพอเสร็จแล้วมันก็จะได้รับสปินอย่างนี้ส่วนประวัติตรงนี้ก็จะมีขึ้นว่าเราไปเชิญเพื่อนคนนั้นคนนี้มานะนี่ทั้งหมดกี่คนเอ่ย1 2 3 4 5 6นะครับผมก็จะประมาณนี้โอเคยังไงก็ฝากเข้าไปที่ YouTube ของผมด้วยนะครับผมนี่แฟนเพจไม่ใช่พาไปที่แฟนเพจเลยนี่ตรงนี้นะครับผมปกติผมก็จะเติมให้คนตรงนี้ ใช่ๆผมจะเติมให้คนนี้นี่ครับผมก็ขอเติมสปินโอเคปกติก็จะเติมได้นะครับผมอย่างพี่คนนี้ก็เติมเข้าไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเงียบกริบเพราะว่าน่าจะเข้าแล้วครับผมกำลังเติมให้ครับแล้วก็หายไปเลยนะ <laughs> ใช่โอเคเดี๋ยวผมให้ดูสักคนหนึ่งคนนี้โอเคนะครับผม คนนี้ก็เติมเท่าไหร่เอ่ยคนนี้เติม 1,000 นะครับผม 1,000 สปินนะครับ เชิญเพื่อนได้ทีละ120ก็นี่ครับได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะโอเคครับผมขอบคุณมากๆครับผมอาจจะขออนุ